ลืมผัวนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาเซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เหมยก็จะทำเมนูยำปลากระป๋องค่ะ เมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง ง่ายๆแต่ว่าเหมยก็ไม่ได้กินแบบนานมากทุกคน สองกระป๋องเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเนาะ นี่ทุกคน พริกนะคะ หอมแดงหรือว่าหอมแขก ตะไคร้ ขอเติมพริกป่นลงไปนิดนึงนะคะทุกคน นิดเดียวนะคะ น้ำปลาจักหน่อย แล้วก็ บีบมะนาวค่ะ โอ้ยมะนาว มาเป็นเม็ดเลย ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็คือ ตามความชอบด้วยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากทุกคน เรียบร้อยค่ะทุกคน ยำปลากระป๋องของเรา กินกับข้าวสวย เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆนะคะ ขาวจั๊วะนะคะทุกคน ข้าวหอมมะลิ ข้าวเกี่ยวใหม่เด้อจากช่วงนี้เนาะ มาค่ะ ตัวอาจจะโยกจักหน่อย ช่วงนี้เหมยก็นั่งพื้นไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ก็ ปกติก็มีแต่พี่ๆทางไลฟ์สดต่อๆเนาะแอปดำนะคะ ที่รู้ว่าเหมยแบบจะคลอดช่วงไหนนะคะทุกคน คือเหมยคลอดเดือนนี้นะคะ อยากกินอะไรก็คือรีบกินเลยตอนเนี้ย ใกล้เข้ามาถึงทุกทีแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ ใช้ชีวิต ลำบากจักหน่อยนะคะ นั่งพื้นก็ ลำบากค่ะพี่น้อง ทุกวันนี้ก็คือนั่งบนโต๊ะแล้วนะคะ นั่งบนโต๊ะ ทุกวันนี้ก็คือแบบ ตั้งโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้กินแล้วนะคะ มาค่ะทุกคน อืม อร่อย ไม่ได้กินนาน เป็นเมนูที่ไม่ค่อยได้กินเลยแหละ เราน่าจะเบื่อมั้ง เห็นบ่อยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกแบบ อยากกินแล้วค่ะ อื้อหือ ดอกชมจันทร์ ผักลืมผัวนะคะ เข้ากัน เข้ากันกับพวกน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ พวกยำปลากระป๋องเนี่ย ยำแบบว่า พอดีเลย อร่อย ข้าวเที่ยงนะคะทุกคน อันนี้ข้าวเที่ยงนะคะ แต่ว่าลงคลิปตอนเย็นเนาะ ผักลืมผัว แซ่บจนลืมผัวนะคะ อร่อยเกิน มีแต่ยอดอ่อนๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง